18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาสวัตติยางวิหารติชิตวเนอนาถปินทิกัสสะอารามีัตตะขโผัควา,พ,า,วาพิขุอมันติสีพิขาวุติพาานันติติเตพิขุพระขวัโตปัญจโสสุมพระควาเอตะทวจุจจเมตายะพิขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะญานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริกิตายะสุสะมารถายะเอกาทสานิสังสาาติกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปังสุปินังปสติมนุษสานางปิโยโหติอมนุษสานางปิโยโหติเทวตาลักขันติ นัสอะคิวาวิสังวาสัตังวากรรมติตุวัถังจิตตังสมาธิติมุขวโนวิปัสสีติอสมมุโหกาลังอโรกิอุตตลิงอปปติวัชันโตพระมลกุปะโคโหติเมตายะภิขเวเจโตวิมุติยาอาเสวิายภาวิายะ ภาุรีกตายะยานิกตายะวัตถุกัยาณะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสามรัทตายะอิเมอกาทัานิสังสาปฏติกังขาอัติอนุทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุติอัติอิธิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุติอัติทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุติกติหาการรหิอนุทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุติ

สเปสัตว์เวลาปัญญาค้าสุขียตนังปะริาลันตุสเปปานนาเวลาปัญญาค้าสุขียตนังปะริาลันตุสเปปูตาเวลาปัญญาค้าสุขียตนังปะริาลันตุสเปปุขลาเวลาปัญญาค้าสุขียตนังปะริาลันตุสเปอัตถาวะปริยาปันนาเวลาปัญญาค้าสุขียตนังปะริาลันตุอิมิเหปัญจหการิเหอนุทิสุประนามิตาเจโตวิมุตติกัตะ เมหิสัตหาการิหิอิทิโสปัณนาเมตตาเจโตวิมุตติสภัยทีโยเวลาอปชานิคาสุขียตนันัปเรลันตตสเพปุริสาเวลาอปชานิคาสุขียตนันัปเรลันตตสเพอริยาเวลาอปชานิคาสุขียตนันัปเรลันตตสเพอนาริยเวลาอปชานิคาสุขียตนันัปเรลันตตสเพเทวามเวลาอปชานิคาสุขียตนันัปเรลันโต สเมนุษย์เวลาอภชาิคาสุขียตังเปรลันตุสเปวินิปันิกาเวลาอภชานิคาสุขียตังเปรลันตุยเมหิสัตหการิหีอิติสุปรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตัเมหิทัสหการิหีทิสาปรนาเมตตาเจโตวิมุตติสเปปุรธิมายาทิสายาสัตวาเวลาปชาิาสุขียตังเปรันตุ สเปปชิมายะที่สายสัตาเวลาปัานิคาสุขีอัตนังเปรลันตุสเีอุตรายะที่สายสัตาเวลาปัานิคาสุขีอัตนังเปรลันตุสเปตะขีนายะที่สายสัตาเวลาปัานิคาสุขีอัตนังเปรลันตุสเปปุรัติมายะอนุทิสายสัตาเวลาปัานิคาสุขีอัตนังเปรลันตุสเปปชิมายะอนุทิสายสัตาเวลาปัานิคาสุขีอัตนังเประลันตุ สเปอุตตาลายะอนุทิสายาสตาวิลาปภิชาณิคาสุขียตนังพลเลันตุสเปตะขีนายะอนุทิสายาสตาวิลาปภิชาณิคาสุขียตนังพลเลันตุสเปเฮติมายะทิสายาสตาวิลาปภิชาณิคาสุขียตนังพลเลันตุสเปอุปาริมายะทิสายาสตาวิลาปภิชาณิคาสุขียตนังพลเลันตุสเปปุรัติยายะทิสายะปานาวิลาปภิชาณิคาสุขียตนังพลเลันตุ สเปัจฉิมายะที่สัยปานาวลาปั h ญาคาสุขียตนังเพลนตุสเพปอุตลายะที่สยปานาวลาปัาคาสุขียตนั้งเพลนตุสเปปตะคินายทีสัยปานาวิลาปัญญาคาสุขียตนังเพลนตุ sepe puratmayauti saya panahawa percannika Suki tenang berlentuh sepecimaya saya panahawelacanika Suki tenang ber sepe Uutauti saya panahawela percannika Sukiya tenang ber sepe takkinaya anuti saya panahawela percanika Suki tenang ber sepe hetima Mayanti saya panahawela percannika Sukia tenang berlentuh สเปือปริมายาทิ่สายยาปานาเวลาปัปจานิกาสุขียาตังเปรละลันโตสเปือปุรัติมายาทิ่สายยาปูตาเวลาปัปจานิกาสุขียาตังเปรละลันโตสเปือปฉิมายาทิ่สายยาปูตาเวลาปัปจานิกาสุขียาตังเปรละลันโตสเปือตาลายาทิ่สายยาปูตาเวลาปัปจานิกาสุขียาตังเปรละลันโตสเปือทักกินายาทิ่สายยาปูตาเวลาอัปจันนิกาสุขียาตังเปรละลันโต สเปปุรัติมายาอนุทิสัยยาปูตาเวลาปชาณิกาสุขียาตนังเประลันตุสเปปัชมายาอนุทิสัยยาปูตาเวลาปชาณิกาสุขียาตนังเประลันตุสเปอุตลาายาอนุทิสัยยาปูตาเวลาปชาณิกาสุขียาตนังเประลันตุสเปอคินายาอนุทิสัยยาปูตาเวลาปชาณิกาสุขียาตนังเประลันตุ sepeheti mayat di saya putawi la apacanika sukiya tenang padalanto sepehuper lima mayat di saya putawi la apacanika sukiya tenang padalanto sepepurati mayat di saya bukhawwi la apacanika sukiya tenang padalanto sepepachi mayat di saya bukhawwi la apacanika sukiya tenang padalanto sepeutarai mayat di saya bukhawwi la apacanika sukiya tenang padalanto สเปตคีน exactly, ัยยะทิสายะปุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียตังปะระลันตุสเปปุรัตติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียตังปะระลันตุสเปปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียตังปะระลันตุสเปอุตลายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียตังปะระลันตุสเปตคีนัยยะอนุทิสายะปุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียตังปะระลันตุ สเปหิติมายาทิ่สายยาบุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียาทังนังเปรลันตุสเปอุปาริมายาทิ่สายยาบุคลาเวลาปัญญานิกาสุขียาทังนังเปรลันตุสเปปุรัติมายาทิ่สายยาอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวลาปัญญานิกาสุขียาทังนังเปรลันตุสเปปฉิมายาทิ่สายยาอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวลาปัญญานิกาสุขียาทังนังเปรลันตุ สเปือตัลายาทิ่สายยาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปชานิฆาสุขียาตนังปะละลันตุสเปือตะขีนายาทิ่สายยาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปชานิฆาสุขียาตนังปะละลันตุสเปือปุระธิมายาอนุทิสัยยาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปชานิฆาสุขียาตนังปะละลันตุสเปือปชิมายาอนุทิสัยยาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปชานิฆาสุขียาตนังปะละลันตุ

สภาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยเวลาปัญชานิคาสุขียตังเปรลนันตุสภาปชิมายะทิสายะอิทิโยเวลาปัญชานิคาสุขียต <ago> <assium>. ังเปรลนันตุสภาอุตารายะทิสายะอิทิโยเวลาปัญชานิคาสุขียตังเปรลนันตุสภาตกขินายะทิสายะอิทิโยเวลาปัญชานิคาสุขียตังเปรลนันตุสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาปัญชานิคาสุขียตังเปรลนันตุ สภาปัจจิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาอภิชานิกาสุขียตนังเปรลันตุสภาอุตลายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาอภิชานิกาสุขียตนังเปรลันตุสภาตะขีนายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาอภิชานิกาสุขียตนังเปรลันตุสภาอิติมายะทิสายะอิทิโยเวลาอภิชานิกาสุขียตนังเปรลันตุสภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาอภิชานิกาสุขียตนังเปรลันตุ सफे पुरा थीमा सा पूरी साविला पछा निखा सुखियात नंग प्रननो सफे पछीमा या थी साया पुरी साविला पछा निखांखियात नंग पिलनो सफे उतारा या थाया पुरी साविला पछा नि खा सुखियात नंग प्रननो सफेद तीन आया थी साया पूड़ी साविला पछा निखांखियात नंग पलन सफे पूरा थीमा साया पुरी Sape barat cimaya anu ti saya puri sawila apacanika sukiat tenang peralat tu. Sape utara ya anu ti saya puri sawila apacanika sukiat tenang peralat tu. Sape tengkina saya puri puri สเปอุปาริมายาทีสัยยาปุริสาเวลาปัญญานิกาสุขียตนัณงพลันตุสเปปุรัติมายาทีสัยาอริยาเวลาปัญญานิกาสุขียตนัณงพลันตุสเปปัจฉิมายาทีสัยาอริยาเวลาปัญญานิกาสุขียตนัณงพลันตุสเปอุตัลายาทิสัยาอริยาเวลาปัญญานิกาสุขียตนัณงพลันตุสเปตะขีนายาทิสัยาอริยาเวลาปัญญานิกาสุขียตนัณงพลันตุ Sape pura ti maya anu saya aria wila pacani kasu tenang pelantu. Sape pati maya anu saya aria wila pacani kasu tenang pelantu. Sape utala ya anu saya aria wila pacani kasu kia petenang pelantu. ya saya tenang Sape ti maya ti saya tenang สเปือปริมายาทิสายยาอริยาเวลาปัญญาคาสุขียาตังเปลี่นตุสเปือปุรัติมายาทิสายะอนาริยาเวลาปัญญาคาสุขียาตังเปลี่นตัวสเปือปชิมายาทิสายยาอนาริยาเวลาปัญญาคาสุขียาตังเปลี่นตุสเปือตาลายาทิสายยาอนาริยาเวลาปัญญาคาสุขียาตังเปลี่นตุสเปือตะคินายาทิสายยาอนาริยาเวลาปัญญาคาสุขียาตังเปลี่นตุ Sapi, udara tibanya morally saya menerima rancangan dan behaviangan beguni. Sapi, paci gehört saya menerima rancangan dan lebih baik little by little. Sapi, udara,يہم assure Saya berpengaruh menerima rancangan dan italian第三. Sapi, tekinaoso saya menerima rancangan dan pelanenerinakan melalui Sapi Clemenches saya menerima rancangan dan pelanenerinakan melalui Sapi. Sapeu pari maya ti saya anariya wila apachani ka tenang perantu. Sapeu purati maya ti saya tewa wila apachani ka sukia tenang perantu. Sapeu pachi maya ti saya tewa wila apachani ka tenang perantu. Sapeu utala ya ti saya tewa wila tenang saya tewa wila tenang สเปปุรัติมายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปจานิฆาสุขียตนังเปรลันตุสเปปชิมายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปจานิฆาสุขียตนังเปรลันตุสเปอุตารายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปจานิฆาสุขียตนังเปรลันตุสเปตกขีนายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาปจานิฆาสุขียตนังเปรลันตุสเปหิตมายะทิสายยะเทวาเวลาปจานิฆาสุขียตนังเปรลันตุ สเปือบาริมายะทิสายะทิวาวิราปชานิกาสุขียตนะงประเันตุสเปือปุรัติมายะทิสายะมนุสสาวิราปชานิกาสุขียตนะงประเันตัวสเปือปชิมายะทิสายะมนุสสาวิราปชานิกาสุขียตนะงประเันตัวสเปอุตาลายะทิสายะมนุสสาวิราปชานิกาสุขียตนะงประเันตัวสเปือตะขีนายะทิสายะมนุสสาวิราปชานิกาสุขียตนะงประเันตุว สเปปุรัติมายาอนุทิสัยยมนุษยสาวเวลาปัญจานิกาสุขียตัณงเปลี่ยนตัวสเปปัฉิมายาอนุทิสัยยมนุษยสาวเวลาปัญจานิกาสุขียตัณงเปลี่ยนตัวสเปอุตตรายาอนุทิสัยยมนุษยสาวเวลาปัญจานิกาสุขียตัณงเปลี่ยนตัวสเปตะกินายาอนุทิสัยยมนุษยสาวเวลาปัญจานิกาสุขียตัณงเปลี่ยนตัวสเปเหติมายาทิสัยยมนุษยสาวเวลาปัญจานิกาสุขียตัณงเปลี่ยนตุ สเปอุปริมายะทิสัยยามรสาวิราปัญชานิฆาสุขียตนังเปรันตุสเปปุรัติมายะทิสัยยวินิปาติกาเวลาปัญชานิฆาสุขียตนังเปรันตุสเปปฉิมายะทิสัยยวินิปาติกาเวลาปัญชานิฆาสุขียตนังเปรันตุสเปอุตัลายะทิสัยยวินิปาติกาเวลาปัญชานิฆาสุขียตนังเปรันตุสเปตะกินายะทิสัยยวินิปาติกาเวลาปัญชานิฆาสุขียตนังเปรันตุ สเพปุรัติมาญานุทิสัญญาวินิปาติกาเวลาปัจจานิกาสุขียตังเปลี่ยนตัวสเพปัจฉิมาญานุทิสัญญาวินิปาติกาเวลาปัจจานิกาสุขียตังเปลี่ยนตัวสเพอุตตลาญานุทิสัญญาวินิปาติกาเวลาปัจจานิกาสุขียตังเปลี่ยนตัวสเพตะกินายานุทิสัญญาวินิปาติกาเวลาปัจจานิกาสุขียตังเปลี่ยนตัวสเพเหติมายาทิสัญญาวินิปาติกาเวลาปัจจานิกาสุขียตังเปลี่ยนตั สเปือปริมายาที่สายวินิปาติกาวลาปัญญาคาสุขียตังห์ปันตตอิเมหิทัศน a g a r หิทิสาปรานามิตาเจโตวิมุตติสเปืสตตานังปิละนังวัชชตวาอปิละนายะอุปคาสังวัชชตวาอนุปคัคเตนะสันตาปังวัชชตวาอสันตเปนะปริยาทานังวัชชตวา อปาริยธานีนะวิเหสังวัชีตวาอวิเหสายะสพพสตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขีตตาโหตุมาทุกีตัตาติอิเมเหอัตหากาเรหิสพพสตามิตายติมิตตาตังธรรมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธานีหิ มุตติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาจเจโตวิมุตติเมตตาพรหมะวิหารภาวานานิธิตาสิบเก้าเทวตาอุยโยชนาคาทุขปตาจนิดทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิดสุกาโนตุส,นสัพเพปินานิโนเอตาวตาจามีหิสัพพตังปุญญสัมปทัง สเปเทวานุโมทันตุสัมภสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสเปพุทธาปรับปันตาปัญจการนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขันพนมิสสะพโสสเปพุทธาปรับปัตาปัญจการนันจยังพลัง อรหันตานันจเตชีนะลักขังพันธมิตรสัพพโสสเีพุทธาปรลปตาปัญเจกานจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะลักขังพันธมิตรสัพพโสสเปพุทธาปรลปตาปัญเจกานจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะลักขังพันธมิตรสัพพโสสเปพุทธาปรลปตาปัญเจกานจะยังพลังอรหันตานันจเตชีนะลักขังพันธมิตรสัพพโส สเพพุทธาปรลปตาปจีการันจะยังพลังอราหันตานันจ่าเตเชนะลักขังพันธามิสสะพโสสัพเพพุทธาปรลปตาปจีการันจะยังพลังอลาหันตานันจ่าเตเชนะลักขังพันธามิสสะพโสสัพเพพุทธาปรลปตาปจีการันจะยังพลังอลาหันตานันจะาเตเชนะลักขังพันธามิสสะพโสสัพเพพุทธาปรลปตาป เจกานั้นจะยังพลังอหรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสง์แห่งการบูชาพระนักไตรด้วยการสวดสัทยายบทสวดมนต์ประสูตริพระประลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเ,เกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทศติวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้เก่เข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเษธีเหรียญยอดเษธีเหรียญว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิศจงสัมฤทศักดิ์สิทธิทุกป,ประการเทินสาธุ